สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ ก็สำหรับโชคชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคมนะคะ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ในหลายเรื่องของคุณเลยก็ว่าได้ค่ะ เนื่องมาจากดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของชาวสิงห์นั้นจะโคจรอยู่ในตำแหน่งปุตตะค่ะ ซึ่งก็จะเป็นภพเรือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ ปุตตะก็คือความสนุกสนานความบันเทิงใจ จึงถือว่ามกราคมนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวสิงห์นั้นจะได้พักผ่อนหย่อนใจ จะมีบรรยากาศของการเฉลิมฉลอง การกินเลี้ยง การสังสรรค์เข้ามา ก็อย่างน้อยค่ะ ในช่วงประมาณ สอง สัปดาห์แรกของเดือนนี้ จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีของชาวสิงห์เลยนะคะ ดังนั้นหากจะคิดจะทำสิ่งไหนก็ตาม ต้องบอกเลยว่าคุณนั้นยังมีเกณฑ์จะสมหวังจะสำเร็จนะคะและก็บรรยากาศรอบตัวของคุณจะเต็มไปด้วยความคึกคักสนุกสนาน จะมีมิตรสหายลายล้อมตัวคุณอยู่เสมอ เนื่องจากดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะนั้น ก็จะโคจรเล็งลัคนาเกิดนะคะ และสำหรับดาวศุกร์จะมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราชด้วยค่ะก็ย่อมจะส่งผลดีนะคะ ทำให้ชาวสิงห์กำลังจะได้ลาภผลนะคะ จะมีความโชคดีมาจากมิตรสหายจากคนใกล้ตัว ในวันที่สองมกราคมค่ะ ดาวพุธซึ่งก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นดาวโชคลาภของชาวสิงห์นั้น จะย้ายเข้ามาโคจรร่วมกับดาวอาทิตย์ในราศีธนูนะคะ ก็ถือว่าจะส่งผลดีให้เกิดกับเจ้าชะตานะคะ เกี่ยวกับการเงินและรายได้เรียกว่าคุณนั้นจะมีโชคลาภมีเงินทองเข้ามาจากช่องทางใหม่ๆ เอาล่ะในบางคนเป็นไปได้ค่ะชาวสิงห์ว่าคุณกำลังจะได้มือถือเครื่องใหม่ จะได้แท็บเล็ตหรือว่าอุปกรณ์ข้าวของที่ดูทันสมัย และก็นับว่าคุณนั้นนะคะยังมีความโดดเด่นดวงดีนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในระยะนี้ด้วยนะคะสิบสี่ มกราคมค่ะชาวสิงห์ดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของคุณก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมังกร ซึ่งก็จะเป็นภพอริในดวงชะตา นั่นก็แปลว่าชาวสิงห์ทั้งหลายคะสำหรับโชคชะตาของคุณนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณนั้นมีโอกาสเนาะที่จะต้องเจอกับความยุ่งยากลำบากใจ จะมีปัญหามีอุปสรรคจะมีความวุ่นวายเข้ามาหลายท่านนะคะก็มีเกณฑ์จะเกิดข้อขัดแย้งกับหุ้นส่วนกับ partner คู่ค้าคู่สัญญาก็ได้ และสำหรับในท่านใดนะคะที่คุณมีคู่มีแฟนอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ามีโอกาสจะทะเลาะกันหนักมากนะคะในช่วงปลายปลายเดือนมกราคมนะคะ จากนั้นค่ะในวันที่ ยี่สิบ มกราดาวพุธก็จะเป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอาริก็ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงปลายปลายเดือนนี้เงินทองสภาพคล่องของชาวสิงห์จะเริ่มมีความติดขัดฝืดเคืองที่มากขึ้นบางครั้งบางทีนะคะคุณก็จะต้องเอาเงินที่มีอยู่ไปคอยแก้ไขปัญหาบางท่านก็จะไปใช้หนี้ใช้สินที่มีอยู่หรือมันอาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นจะต้องเสียเงินจ่ายเงินก็ได้ ยี่สิบห้า มกราคมค่ะดาวอังคารนะคะก็จะถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับในข้อดีนะคะแม่หมอมองว่าดาวอังคารจะย้ายเข้าไปกระตุ้นนะให้ชาวสิงห์นั้นจะมีพลังกายพลังใจจะมีความขยันขันแข็งนะคะไม่ขี้เกียจเหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้นะคะและก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสำหรับดาวอังคารนั้นถือว่าจะเป็นดวงดาวที่กำลังจะนำพาโชคลาภชื่อเสียงความสำเร็จมาให้เกิดกับชาวสิงห์นะคะในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนจากนี้ไปด้วยค่ะเพียงแต่คุณนั้นก็จะต้องรอจังหวะให้ดวงดาวกลับมาโคจรเดินหน้าได้ก่อนนะคะยี่สิบแปด มกราคมค่ะดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนจะมีมาตรฐานเป็นมหาอุจโคจรร่วมกับดาวพระราหูตรงนี้ก็จะต้องบอกกับชาวสิงห์ก่อนนะคะว่ามันจะมีทั้งข้อดีจะมีทั้งข้อเสียเข้ามาพร้อมๆกันในข้อดีนะคะก็ถือว่าคู่ดาวคู่นี้จะเป็นดวงดาวที่เสริมเสน่ห์ทำให้ชาวสิงห์นะคะจะเป็นที่หลงไหลถ้าหากคุณใช้ในทางดีมันก็ดีไปค่ะแต่ขณะเดียวกันดวงดาวคู่นี้จะโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะคะนั่นก็กลายเป็นว่านะคะในหลายคนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ถูกความลุ่มหลงมัวเมาครอบงำเอาก็ได้หลายคนนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์หรือว่าคุณนั้นอาจจะขาดความยับยั้งชั่งใจนะคะขาดความยั้งคิดเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินทองอะไรแบบนี้แทนนะคะ เอาล่ะชาวสิงห์ทั้งหลายคะสำหรับในเดือนมกราคมนี้โดยเฉพาะในช่วงสองสัปดาห์แรกนะคะแม่หมอบอกเลยค่ะว่าจะเป็นจังหวะดีนาทีทองของคุณนะคะทำให้หลายคนหลายท่านมีเกณฑ์จะสมหวังสำเร็จในหลายๆเรื่องนะคะแต่เมื่อเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนั้นดาวหลายดวงก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งเสียหายดังนั้นคุณก็จะต้องมีสติมีความระมัดระวังตัวอย่าไว้ใจอย่าเชื่อใจใครง่ายๆไม่งั้นคุณนะคะก็มีแววจะหมดตัวเอาได้เหมือนกันนะคะ ในด้านการงานในช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกนะคะก่อนที่ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีแม่หมอมองว่ายังเป็นจังหวะที่การงานการค้าธุรกิจของชาวสิงห์นั้นจะยังดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะถึงแม้ลึกๆนั้นคุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างไรแต่เนื่องจากดาวการงานเดิมนั้นก็จะเล็งลัคนาเกิดด้วยก็จะทำให้ชาวสิงห์จะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องทำนะคะและก็ในข้อดีก็คือเจ้าชะตาจะมีตัวช่วยนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นเจ้านายที่คอยสนับสนุนคนค้าคนขายคนที่ทำธุรกิจก็เรียกว่าคุณจะมีทักษะในการเจรจาจนสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะอย่างไรก็ตามค่ะสุดท้ายแล้วดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังจึงถือว่าชีวิตของคุณนั้นมีโอกาสที่จะต้องไปพบเจอกับอุปสรรค คนทำงานประจำก็มีโอกาสจะเจอกับปัญหาที่มันยากมากขึ้น จะต้องแก้ปัญหาเยอะขึ้น จนบางครั้งบางทีคุณจะรู้สึกเครียดนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความอึดอัดใจ ส่วนคนทำธุรกิจก็เช่นกัน มีแนวโน้มว่าธุรกิจการค้าของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะไม่ราบรื่นสดใส ดังนั้นภาพรวมดวงการงานก็จะมาหนักมาเหนื่อยกันในช่วงปลายปลายเดือนเนาะ ยังไงชาวสิงห์ทั้งหลายก็จะต้องเตรียมพร้อมตั้งรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกันให้ดีนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภก็สำหรับดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภของชาวสิงห์จะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะจึงถือว่าคุณเองก็ยังเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีโดดเด่นต้อนรับปีใหม่ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรกก็ถือว่าชาวสิงห์เองมีโอกาสจะหาเงินง่ายจะได้เงินเยอะนะคะ หลายคนก็จะได้โชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ จากเงินเดือนจากรายได้ประจำ หลายๆคนก็จะได้รางวัลใหญ่เนาะจากการจับฉลากของขวัญปีใหม่ในงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆนะคะ และสำหรับดาวศุกร์ที่เล็งลัคนาเกิดของคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเจ้าชะตา จะมีโอกาสที่ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง มิตรสหาย คนรู้จัก จะนำพาลาภผลมาให้กับคุณ จึงนับว่าจะเป็นจุดที่ดวงการเงินของคุณโดดเด่นดวงดีมากเป็นพิเศษ เมื่อเทียบกับหลายๆราศีนะคะ อย่างไรก็ตามชาวสิงห์คะหลังจากวันที่ ยี่สิบ มกราคมไปแล้ว ดาวการเงินของคุณนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอริ และตรงนี้ก็กลายเป็นว่าจากที่เคยได้ เจ้าชะตาก็มีโอกาสจะเสียเงินเสียทรัพย์ หรือจะเป็นจุดที่การเงินรายได้ของคุณจะติดขัดฝืดเคืองอีกครั้งนะคะหลายคนก็มีโอกาสที่จะไปถูกหลอกถูกโกงให้เสียทรัพย์ ดังนั้นค่ะชาวสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังโดยเฉพาะช่วงปลายปลายเดือน คุณจะต้องระวังมิจฉาชีพกันให้ดีด้วยนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์จริงๆแล้วนะคะ เวลาที่ดาวศุกร์เพ่งเล็งลัคนาเกิด ถึงแม้ว่าจะเป็นพินทุบาทในดวงชะตานะคะ แต่ตัวของแม่หมอก็มักจะทายดีมากกว่าทายเสียนะคะ แต่เพราะว่าในตอนนี้นะคะ ชาวสิงห์ก็จะมีดาวเสาร์เนาะตั้งท่ารอรับดาวศุกร์อยู่ มันก็เลยทำให้สิ่งที่ควรจะเป็นความสุขจะเปลี่ยนเป็นความเศร้าความอึดอัดใจแทน จึงนะว่าหลายคู่ค่ะ เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะทะเลาะกัน จะเกิดข้อขัดแย้งกัน หรือว่ามักจะพูดจาประชดประชันกันอยู่บ่อยๆนะคะ ดังนั้นคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ยังไงก็พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะคารม หรือหลีกเลี่ยงการที่เราไปขุดเอาเรื่องในอดีตเข้ามาเป็นประเด็น ทำให้เรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ค่ะ ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ ดาวศุกร์เล็งลัคนาทั้งที ก็จะทำให้คุณดูดีจะมีเสน่ห์ มีโอกาสจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ แต่ความรักของคุณนั้น มันจะมาพร้อมๆกับอุปสรรคและความวุ่นวายใจ หลายคนเรียกว่าคุณนั้นจะต้องไปเจอกับคนที่ขี้หึง ขี้หวง อารมณ์รุนแรง ยังไงก็จะต้องสังเกตตรงนี้ให้ดีด้วยนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง สำหรับชาวสิงห์ในช่วงนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะปวดคอบ่าไหล่จะปวดกล้ามเนื้อนะคะ หลายคนก็เรียกว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมเรื้อรังนะคะ อาจจะปวดร้าวหนักนะคะ จากไหล่ไล่ลงไปถึงช่วงขากันเลยทีเดียวก็ได้ อย่างไรก็ดีค่ะ เนื่องจากในช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะชาวสิงห์ทั้งดาวพุธกับดาวอาทิตย์นั้น จะเข้าไปโคจรอยู่ในบ้านของดาวเสาร์ตรงนี้ก็จะส่งผลให้คุณกลายเป็นคนปากไวใจจะร้อนได้ง่ายกว่าปกตินะคะ ดังนั้นแม่หมอแนะนำค่ะว่าคุณจะต้องใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆพูด ถึงแม้ว่าเราจะต้องไปเจอกับคนที่นิสัยแย่แค่ไหน ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการที่จะต้องไปเสียเวลาทะเลาะกับคนอื่น เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดปัญหา เกิดเรื่องราวใหญ่โตตามมาได้ในภายหลังนะคะ ในส่วนวันที่อารมณ์ไม่ดีชีวิตติดขัดเกิดปัญหาจะได้แก่วันที่ หนึ่ง สอง ห้า หก สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ เด็กถือเหรียญ ชาริออต และหนึ่งเหรียญ ก็สำหรับไพ่ใบแรกของชาวสิงห์เนาะในเดือนมกราคมนี้จะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ซึ่งก็จะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น ก็จะเห็นด้วยนะคะว่าเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์จะโคจรอยู่ในตำแหน่งปุตตะไปจนถึงช่วงวันที่ สิบสี่ มกราคม จึงนับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวสิงห์หลายคนกำลังคิดกำลังวางแผนอยากจะเริ่มต้นลงมือทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ ซึ่งสิ่งที่คุณคิดฝันเป้าหมายของคุณในตอนนี้นะคะ มันก็จะส่งผลต่อความมั่นคงของคุณในระยะยาว เช่นบางท่านนั้นก็กำลังวางแผนเรียนต่อนะคะ หรืออาจจะคิดลงทุนหาอาชีพเสริม เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้เพิ่มพูนมากขึ้นหลายคนก็อาจจะกำลังมองหางานใหม่ อยากจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่มี ซึ่งแม่หมอก็แนะนำว่าชาวสิงห์คะคุณสามารถที่จะทำได้เลยและสุดท้ายมันก็จะสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจ เพียงแต่ขออย่างเดียวเนาะชาวสิงห์อย่าได้ละทิ้งกลางคัน อย่าได้ทำแบบครึ่งครึ่งกลางกลางแล้วหยุดนะคะ เนื่องจากไพ่ใบต่อมาจะเป็นไพ่เดอะชาริออตนะคะ ไพ่อัศวินนักรบนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวแทนของการต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ อ่า พอไพ่ใบนี้เข้ามานะคะ ก็ย่อมหมายถึงความรับผิดชอบการต่อสู้แข่งขัน การบุกตะลุยไปข้างหน้า ดังนั้นค่ะ ถ้าเราจะหมายถึงการสมัครงานหางาน มันก็จะต้องมีการแข่งขันเข้ามานะคะ คุณจะต้อง challenge ตัวเอง จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันก่อน ถึงจะคว้าชัยชนะได้อะไรแบบนี้นะคะ คือถ้าหากคุณอยู่เฉยๆทำแบบเดิมซ้ำๆ คุณก็จะไม่ก้าวหน้าไปไหนนะคะและก็สำหรับไพ่ใบสุดท้ายของชาวสิงห์จะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่แห่งความโชคดี จึงนับว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เจ้าชะตาก็จะได้ปิดจบกันแบบสวยๆนะคะ ถือว่าหลายคนเลยล่ะค่ะ คุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามา มีโอกาสจะได้รับข้าวของที่มีค่า หลายท่านก็จะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน จะมีลาภลอย หรือว่าอาจจะถูกหวยรวยโชคกัน ในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีมีกำลังทรัพย์นะคะ ก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks นะคะ หรือว่าจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแนะนำติชมแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ แม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอด ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ